ดูว่า ยะซากัลลอฮ์ความหมายของ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย มันความหมายเขาแค่ไหน เมื่อกี้ ผมนั่งรถมา ก็มีพี่น้องจากพัทลุงรู้จักกับผม ก็นั่งเถียงกัน อีกคนหนึ่งบอกอัลลอฮ์อยู่ข้างบนอีกคนบอกอัลลอฮ์อยู่ข้างล่าง เออพี่น้องแปลกไหม ผมคุยไปสองคำ หนึ่ง ถามที่ว่าคนที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ข้างล่างน่ะเวลาสุญูดเขากล่าวอะไร ฮะ ซุบฮานะร็อบบีอันอาลา เวลาจะขอดุอา ยกมือไหม มีดุอามาซูดกอยรุมาซูดกอยรุมาซูดก็ยกมือยกยังไงยกของข้างบนมันก็จะได้ร่วงลงมาให้รอมาลงมาประทานริสกีมาแต่เวลาพูดบอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทั่วไปนี่คือคนในยุคนี้ พี่น้องว่ามีเถียงอยู่ไหมเนี่ยทุกวันนี้ยังมีเถียงอยู่ไหม เขาเรียกว่าลากฟ้าลงมาให้ต่ำ ต้นตำลึงมีมือไหม คุณหมอ ตำลึงมีมือไหมมีมือมันพันต้นไม้ขึ้นไปไง แล้วมือตำลึงเหมือนมือเราไหม พอบอกว่าอัลลอฮ์มีมือเออมันนึกเลยเหมือนมือเรา นี่ไงคนที่เป็นเณรน้อยเจ้าปัญญา เป็นไหมหมอ เณรน้อยเจ้าปัญญาคิดเอง ใครบอกเราครับ ว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าอยู่บนอารัชใครบอกพี่น้อง เจ้าของคืออัลลอฮ์เขาบอกเขาเองอัลเราะห์มานุอะลัลอารซิสตาวาอัลลอฮ์อยู่บนอารัชพอหรือยังยังไม่พอเอาไปอีกอายะหนึ่ง ไลซะกะมิสลิฮิชัย อัลลอฮ์ไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งพอหรือยัง แต่ถ้าบิดอะห์เขาเถียงยันควันออกกันแหละเขาไม่ยอม เพราะนั้น อัลลอฮ์จึงบอกในกุรอานว่ามุฮัมมัดเอ้ย มุฮัมมัดวะอาริดอานินยาฮิลีนใครงี่เง่าเมินออกนะมุฮัมมัดเนี่ยอย่าไปเถียงนะก็แสดงว่าคนงี่เง่าต้องมีในดุนยาใช่ไหมบาง คนที่มายอมรับว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าเนี่ยพี่น้องว่ามีเยอะไหม และตีความเละตีไปตีมาออกทะเลหาฝั่งไม่เจอจมน้ำตายอัลลอฮ์อยู่ตัวที่อยู่ทั่วไป นี่ขนาดอัลลอฮ์บอกพระองค์เองเรายังดื้อขนาดนี้นะ และถ้าสังคมไม่มีการเรียนการสอนไม่มีเรื่องราวของศาสนาไม่มีวิทยุยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีทีวียี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีการแปลตัฟซีรมาเป็นไทยโอ้โหพี่น้องไม่ต้องถามถึงความหายนะ ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มันจะดีท็อกละหมาดไม่ได้ เมื่อไม่ดีท็อกละหมาดมันก็ไม่ดีท็อกเรื่องซะกาตมีตังก็ไม่จ่ายซะกาตเนื่องจากไม่เข้าใจในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นโรคเบาหวานเลยครับกินตับกินไตหมดเลย ถ้าไม่เข้าใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์